ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook เนาะ เป็นจั่งใดบีก็ห่างหายจาก Facebook ไปโดน ย้านหมู่ลืมหน้าลืมตา มื้อนี้ก็สิออกมาเว้าประเด็นหนึ่งแหน่จักหน่อยเนาะ เป็นประเด็นที่หดหู่ใจ สลดใจ อะฮะ อาจจะมีคำหยาบคำบ่ดีออกจากปากน้องบี น้องบีก็ขออภัย ณ จุดนี้นำก่อนแหน่เล็กน้อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หัวอกแม่ญิงเนี่ย คำหยาบคายของอันนี้มันก็ยังน้อยไปเนาะ เพราะเป็นเรื่องคดีการข่มขืนเด็กอายุ 13 ปี แล้วก็โยนออกไปทางรถไฟนั่นเอง บีเห็นแล้วบีก็หดหู่ใจมากเลย เพราะว่าเฮาเป็นแม่ญิง หัวอกเป็นแม่ญิงนำกัน มันเห็นข่าวแนวเนี่ย มันเสียศูนย์ มันสูนบักเห็บหมานั่นนะ บักเห็บหมาที่กระทำกับน้องเขาแนวนี้ บีขออนุญาตแทนชื่อแทนคำมันว่าบักเห็บหมาละกัน เพราะว่าเหมาะสุดแล้วกับโตน่ะ ก่อนอื่นเนาะ บีก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวน้องเขานำเนาะ น้องเขากำลังตาฮัก เป็นเยาวชนของชาติเฮา แต่ก็ต้องมาเสียอนาคตดับ เพราะว่าบักเห็บหมานี่ เว้าละสูนแทน เป็นจั่งใดโตน่ะ อยากคักติเหรอ อยากน่ะ คือบ่ซอยเหลือตัวเอง บ่เคยเฮ็ดบ่ อยากก็คือบ่เอาอันของเจ้าของน่ะ ไปเสียดสีกับฮูเสาไฟฟ้าพู้น มาเฮ็ดกับน้องเขาเด็กน้อยตาดำๆ เนี่ย เป็นบ้าติ คนบ่เต็มตอนมันเฮ็ดแนวนี้ คนบ่เต็มเขายังฮู้จักความกว่าโตอีก โอ้ย บักเห็บหมา บักปรสิต บักน้ำขี้สีกหมาเอ้ย คนเขามีพ่อมีแม่ เฮ็ดกับเขาแนวนี้สิคิดจั่งใด เฮาบ่เคยเป็นพ่อแม่ผู้ใด แต่เฮาฮู้ เพราะว่าเฮามีครอบครัว เฮามีพ่อแม่ พ่อแม่เห็นเฮาฮ้องไห้ พ่อแม่เห็นเฮาเจ็บปวด เขาก็เจ็บปวดกับเฮา แต่นี่โตไปเฮ็ดอิหยัง ไปกระทำกับลูกเขาแนวนี้ คือจั่งเอามีดมากรีดกลางใจ ฆ่าพ่อแม่เขาทั้งเป็นเลย ฮู้บ่ สมองน้อยๆ ซิลิบัมน้อยๆ ของโตน่ะ ฮู้จักคิดแหน่ สมองเรียบๆ เอาเตารีดไปรีดบ่ สมองโตคือเรียบจั่งซั้น คือบ่ฮู้จักคิด ฮะ บักควายดอนเอ้ย โอ้ย บ่ ควายดอนน่ะ มันยังฮู้จักความกว่าโต มันยังเป็นโตดี มันยังนิสัยดีกว่าโตอีก คนอย่างโตน่าจะเกิดเป็นปรสิตน่ะ บ่ตั๋ว ปรสิตน่ะก็ยังดีกว่าโต โตน่ะบ่ต้องเกิดมาซ้ำ มันโหกโหก เข้าใจบ่ บ่ต้องอยู่เลยกับโลกนี้ จิตใจโตเฮ็ดด้วยอิหยัง เป็นพวกเดียวกันกับ ลอสระโอโสสอบ่ ฮะ เป็นพวกกับอีนั่นบ่ พู้น คนที่โตสิไปควรไปข่มขืนมันพู้น พู้นอยู่ต่างประเทศพู้น อยู่ประเทศอังกฤษพู้น อีโรดน่ะ ไปเฮ็ดมันเลย ไปข่มขืนมัน มันมักตั๋วแนวนั้น ตกนรกไปก็จังไปได้คุ้มเดียวกันกับเขาจังได้เป็นเนื้อคู่อยู่คุ้มนรกเดียวกันตกนรกไปน่ะ ไปพร้อมกันโลดไปอยู่คุ้มเดียวกันพุ่น พ่อแม่เขาประคบประงมลูกเขามาตั้ง13 ปีเลี้ยงดูลูกเขามา13 ปีต้องมาจบอนาคตเพราะโตเฮ็ดเพียง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่บ่ฮะ โตเอาสมองส่วนใดคิดบักเห็บหมาบักคางคก บักเล็บแมวบักหมาใน บอกแล้วมันเสียศูนย์ โอ้ย คิดบ่ได้หรอกคนยังโตนะ พ่อแม่เขาเลี้ยงดูมา เฮาอายุ19 ปีเฮาเป็นแม่ยิ่งเฮาก็หูจักหัวอกแม่ยิ่งนำกัน อยากจะสาปแช่งเลยไปอยู่กับพุ่น ก็เห็นนำเนาะค่ะเรื่องที่เพื่อนๆโพสต์ลงว่าอยากให้เปลี่ยนกฎหมายการข่มขืนเป็นการประหารบีก็เห็นด้วยแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของกฎหมายเนาะค่ะเฮาก็ เคารพนะจ๊ะ ก็ออกเสียงออกความคิดเห็นซื่อๆเนาะ ก่อนที่จะ ประหารมันนั่นบีแนะนำเอาห้างมดห้างมดแดงห้างผึ่งห้างตอคุกร่วมกันก็ยัดเข้าไปในนั้นมันให้มันปวดแสบปวดร้อนให้มันทรมานใจให้มันแบบทรมานก่อนสิประหารมันแล้วก็เอาปืน16ปืน M16 น่ะโอ้ยบอ ปืน M99 เลยดีกว่ายิงเข้าไปในเป้ามันน่ะ ก่อนสิฆ่ามันก่อน สิประหารมันน่ะนะ เพื่อน้องเขาใหญ่มาเพื่อน้องเขาเป็นอนาคตของชาติเพื่อน้องเขาใหญ่มาเป็นนักร้องดังเป็นดาราสิว่าจังใดเฮ็ดให้พ่อแม่เขาภาคภูมิใจสิเฮ็ดจังใดโตมาเฮ็ดแนวเนี่ย เป็นบ้าดิ คนบ้ายังดีกว่าโตอีกโตบ่น่าเกิดมาเลยเข้าใจอยู่บ่ ไผอาจจะบ่เห็นลุคดีของน้องบ๊อบบี้เนาะก็ฝากเบิ่งเด้อจ้าเดี๋ยวอาจจะลบคลิปไปนะจ๊ะ เพราะมันเป็นความเสียศูนย์ของเด็กน้อยแม่ยิ่ง เยาวชนไทยคนนี้คือกันก็อยากจะออกมาปลดปล่อยออกมากล่าว เรื่องนี้แน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ไผ เห็นคลิปนี้แล้วก็ ขอโทษที่เว้าคำหยาบคายกับบักเห็บหมานี่ เนาะจ้ะด่ามันจังใดมันก็บ่สะทบสะเทือนหรอกมันบ่ฮู้ด้วยซ้ำแต่ก็อยากด่าหั่นน่ะมันได้ปลดปล่อย บักหมาใน โอ้ยบักรถ10 ล้อทับบักบ่มีแม่ยิ่งเอาก็ย้อนเป็นหยังแม่ยิ่งคือบ่เอาเบิ่งหน้ามึงแหน่ หน้าบูดคุยู่อยู่